กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านให้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FC Mobile กับผมลูกพี่เมฆเหมือนเดิมวันนี้กลับมาแล้วหลังจากหายไป 3 วันอย่างที่บอกกันไปว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมจะติดงานชิงแชมป์โลกของอีกเกมหนึ่งนะครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้มา stream เลยแต่ว่าสัปดาห์นี้กลับมาแล้วจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็เจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วก็วันนี้เราถึงคิวของแบ็คขวาหรือ RB สำหรับการจัดลำดับนักเตะใน tier list ของข้าพเจ้าย้ำเตือนดอกจันกันอีกครั้งตัวโตๆว่าเกิดจากประสบการณ์การเล่นและ การพบเจอเท่านั้นนะครับคิดเห็นไม่ตรงกันคอมเมนต์ได้เช่นเคยนะครับมาดูที่ RB ก่อนวันนี้เราจะแยกกันเป็น 2 แบบก็คือ RB ประเภทเล่นเกมรุกแล้วก็ RB ประเภทเกมรับแต่บางตัวมันก็ดีทั้งรุกทั้งรับนะครับก็ จะพูดกันไปว่ากันไปว่าตัวไหนดีตัวไหนไม่ดียังไงนะครับมาดูที่ตัวแรกก่อนที่ยังไงก็คงต้องจัดนะฮะที่ยังไงก็คงต้องจัดสำหรับ RB ตัวนี้ นะ RB ตัวนี้เป็นตัวที่เล่นได้ดีทั้งโหมด Head to Head และ Manager อย่างแน่นอนและก็เป็นตัวหนึ่งที่สมดุลเกมรุกและเกมรับค่อนข้างจะจัดจ้านที่สุด นะฮะจัดจ้านในย่านบราซิล นี่คือคาร์ลอสอัลเบโตนะครับ คาร์ลอสอัลเบโต แบบหนึ่งโอเค ตัวนี้ คือถามว่าดียังไงหนึ่งคือรูปร่างเขารูปร่าง 180 กำลังดีน้ำหนัก 75 Work Rate High Medium มองแล้วมันจะเป็นทางด้านของเกมรุกซะส่วนใหญ่ speed 93 91 นะเริ่มต้นแล้วก็สำหรับการเล่นแบบ Defense เนี่ยจะเป็น 87 90 87 เลย Marking 87 Standing Tackle 90 Slide 87 แล้วส่วนสำคัญเลยก็คือการเลี้ยงบอลแล้วก็การจ่ายบอลของเขาค่อนข้างดีนะครับเปิดริมเส้นก็ดี คือด้วยความที่ตัวเขาใหญ่และ speed สูงเนี่ยแม้ว่า work rate มันจะเป็น high medium แต่ว่าเขายังสามารถที่จะขยับลงกลับ มารับได้ด้วยที่บางทีอาจจะเป็นเรื่องของเมื่อเราอัพเม็ดเนี่ย RB เล่นได้ CB เล่นได้สำหรับอัพไปเม็ดหลังๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเกมรับก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงขนาดนั้นเกมรุกก็พอประมาณแต่ว่าไม่ได้ถึงว่าจัดจ้านนะครับเป็นตัวที่ balance ดีเล่นได้ทั้ง Manager แล้วก็ในส่วนของ Head to Head เลยนะครับนี่คือคาร์ลอส อัลเบโต อีกตัวหนึ่ง ส่วนสูงอาจจะไม่เท่ากับคาร์ลอส อัลเบโตแต่ผมว่าตัวนี้สามารถเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและยังอยู่ใน tier S นะครับ เป็นตัวใหม่ที่หลายๆคนน่าจะมองเห็นว่ามันเก่งนะ speed ก็ดีครับรีสเจม ลีเจม speed ดี ยิงไกลยังดีอีกต่างหากนะครับ ยิงไกลก็ดี แต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องการเติมเล่นเกมรุกครับท่านผู้ชมลีเจมเนี่ย ถ้าจะเสียอย่างเดียวผมว่ามันอาจจะเสียเรื่องที่บางทีเติมเพลินอะ เพราะว่าwork rate high medium เหมือนกันเหมือนคาร์ลอส อัลเบโตแต่ว่าด้วยความที่เราจะเคยเห็นเขาเล่นกันอยู่แล้วนะครับ บุกหนัก short passing long passing เยอะ แล้วก็เปิดบอลดีกว่าคาร์ลอส อัลเบโตอีกนะครับ ใครที่ชอบเล่นเปิดโหม่งหรือชอบเอาวิงแบ็กประเภทแบบเติมเกม เช่นเล่น 4-1-2-1-2 narrow อย่างเงี้ย ต้องใช้วิงแบ็กเติมเกม ผมว่ารีเจมเนี่ยเหมาะสมเลยเลี้ยงบอลก็ดี และเกมรับก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับส่วนสูงอาจจะน้อยกว่านิดๆ แต่ว่าตัวหนานะตัวหนา เล่นดีทั้ง Head to Head และ Manager เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งที่ยังอยู่ใน tier ของ tier S นะครับ เป็น tier S ใครที่ชอบเล่น Wing Back เกมบุก เกมรุกจัดจัด speed โคตรโคตรตัวนี้ยังเป็นตัวที่เล่นได้อย่างต่อเนื่องและไปอีกนานนะครับ ฟิมปงตัว Pioneer หรือตัวข้ามภาคนะครับ ตัวนี้ใครที่มี ดูเด็ก นะใครที่มีดูเด็กก็อัพได้เลย อัพได้เลยเก่งมากสำหรับตัวฟิมปงตัวนี้ speed เนี่ย เริ่มต้นก็ 99 แล้วนะครับ sprint speed ปลาย 95 คิดง่ายๆว่าคือคุณอัพไปเนี่ย มันเร็วกว่ากองหลังบางไอ้กองหน้าบางตัวอีกนะสำหรับฟิล์มปงนะ เร็วกว่าปีกบางตัวอีก แต่ว่าเรื่องของการเล่น ออกไปยิงไกลอะไรเงี้ยคงสู้พวกรีเจมคาร์ลอสอัลเบโตไม่ได้ แล้วก็เรื่องของเกมรับ ด้วยความที่เขาตัวเล็กมากนะครับ 171 แล้วก็เกมรับไม่ได้ดูดีขนาดนั้น เราอาจจะต้องใช้วิธีการดักบอล หาเหลี่ยมบอลการเข้าดีๆ แล้วก็แม่นยำในการบังคับของเรามากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ดีทั้ง ในส่วนของ Manager และก็ Head to Head นะครับ ขออีกตัวหนึ่งที่อยู่ tier S เหมือนกัน หลายคนอาจจะมองว่า เอ้ยพี่ตลกปะเนี่ย พี่ตลกหรือเปล่า ไม่นะ ไม่ตลก แต่มันเป็นเรื่องจริง นะครับ สำหรับตัวนี้ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ตัวที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจว่า เก่ง เก่งจริงๆ แล้วก็ เล่นในตำแหน่งนี้ได้ดีอย่างมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือโจชัวคิมมิชนะครับ ใครที่อัพไปถึงเม็ดแดงแล้ว ถ้าคุณกำลังมองหา RB ที่ยืนตำแหน่งดีๆ RB ที่จ่ายบอลดีๆนะครับ แล้วก็ RB ที่สามารถเล่นเกมรับได้โดยที่ไม่ต้องอัพ skill เกมรับเลย โจชัวคิมมิชตอบโจทย์พวกคุณมากนะ ผมบอกเลยนะครับ ยืนตำแหน่งดีมากไม่ได้บุกจ๋านะครับ Work rate มันเป็น High Medium ก็จริง แต่ว่าพออัพมาเป็น เม็ดแดงแล้วสามารถเล่น RB ได้เล่น CM ได้ ซึ่งในตำแหน่ง CM ผมไปเล่นแล้วเฉยๆมากๆ แต่พอมาเล่น RB ดีมากนะครับ มีความไวพอสมควรไม่ถึงกับไวจัด แต่การยืนตำแหน่งการ tackle อะไรต่างๆ นานาถือว่าดีและสิ่งสำคัญเลยคือ การจ่ายบอลริมเส้นที่เขามี skill playmaker อยู่กับตัวเนี่ยเขาจ่ายบอลทะลุริมเส้นได้บ่อยใน Manager แล้วก็ถ้าไปใน Head to Head เนี่ยบอลออกจากเท้าอ่ะมันไม่ค่อยล้นเวลาส่งมาให้ตัวด้านหน้านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ น่าสนใจ น่าสนใจ อีกตัวหนึ่งอันนี้ผมอะไม่อยากเอาเข้า tier list นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเองเนี่ยยังไม่เคยเล่น แล้วก็มันน่าจะยังเล่นไม่ได้สำหรับอเล็กซานเดอร์อาร์โนตัวที่เป็น CDM นะครับ เพราะว่าพออัพเมนเนี่ยมันเป็น RWB มันไม่ใช่ RB โดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาเข้ามาใน tier list ใครอยากลองเอาไปเล่นก็ลองดู แต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ตัวไหนที่เอาไปเล่นในตำแหน่งที่มันไม่ได้มีค่าพลังตรงนั้นน่ะ ผมคิดว่ามันจะยากสักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูในส่วนของ Tier A กันต่อดีกว่านะครับ Tier A Tier A อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใครมีก็สามารถเล่นได้แล้วก็เมื่ออัพเนี่ย เมื่ออัพไปถึงเม็ดแดงสามารถสลับไปเล่น LB ได้ด้วย นั่นก็คือซาเนติ ตัวนี้เนี่ยเสียอย่างเดียวเลยคือความเร็วนะความเร็วเขาไม่ได้จัดจ้านเท่าตัวอื่นๆนะ แต่ว่าเรื่องเกมรับเรื่องการจ่ายบอลเรื่องการเปิดบอลถือว่าเหนือชั้นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเล่นได้ใครที่ไม่ต้องการความเร็วอะไรขนาดนั้นนะครับ การยืนตำแหน่งก็โอเค แล้วก็การบุกไปเติมเกมรุกก็ถือว่ายอดเยี่ยม เช่นเดียวกันใน Head to Head เล่นดีนะครับ ใน Manager เนี่ยพอใช้ได้ แต่ว่าถ้าให้ผมเลือกใน Manager นะซาเนติดีกว่าฟริมปง ฟริมปงหลุดตำแหน่งบ่อยนะครับ ตัวต่อมาตัวนี้ผมก็เคยไม่ผมไม่เคยใช้แต่ผมเคยเจอบ่อย ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกที่ท่านผู้ชมจะเล่นได้นะครับคาฟูนะคาฟู ถามว่าทำไมมาอยู่ Tier A เพราะว่าผมคิดว่าตัวมันเนี่ยหนึ่งคือตัวเล็กไปนะครับ ตัวเล็กคล้ายๆกับคิมมิชเลยตัวพอๆกันแต่ว่าเรื่องของเกมรับเวลายืนตำแหน่งอะคาฟูไม่ได้โดดเด่นเท่ากับคิมมิชสำหรับผมนะ แล้วก็การเข้าบอลมันไม่ได้หนักแน่นเหมือนตอนคิมมิชเล่นอะ balance ของการยืนการเข้าบอลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ speed ดีกว่านะครับ แล้วก็การวิ่งไปเปิดบอลถือว่ายอดเยี่ยม ถือว่าใช้ได้นะครับก็เลยหล่นมาอยู่ Tier A นั่นเอง ใครที่อยากเล่นตัวเกมรับนะ ตัวเกมรับ RB สำหรับเกมรับ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสี่ยงพอสมควร เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันน่าจะพลิกตัวช้ามาก น่าจะพลิกตัวช้ามากนะครับ ก็คือชูเล่จริงๆตำแหน่งโดยธรรมชาติของเขาอ่ะมันเป็น CB นะ มันเป็น CB เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะเอามาเล่น ผมคิดว่า มันตัวใหญ่มากครับ 195 หนัก 99 speed ช้า แต่ว่าเรื่องเกมรับยอดเยี่ยมนะครับ work rate มันเป็น medium medium คือก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ลองเล่นดูใน head to head จะพลิกตัวช้าหน่อย ส่วนใน manager พูดตรงๆ เป็นผมผมจะไม่เอาไปเล่นนะครับ ผมจะไม่เอาไปเล่น ตัวต่อมาอยู่ใน tier A เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่า ข้อเสียมีไม่เยอะหนึ่งคือเรื่องราคา ผมว่าราคามันแพงเกินกว่าความเป็นจริงไปหน่อยทริปเปียนะครับ ลูกนิ่งดีลูกนิ่งดี การเปิดบอลริมเส้นทำได้ยอดเยี่ยม speed ช้าไปหน่อยนะครับ เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ตั้งแต่ดูมาทริปเปียเปิดบอลริมเส้นหรือ crossing อ่ะ น่าจะเยอะที่สุดในบรรดา RB ที่ผมเลือกมาแล้วนะ 95 นะเริ่มต้น 95 แต่ speed ช้า เรื่องของเกมรับโอเค work rate ก็ดีนะ medium medium แต่ผมคิดว่ามันแพงไปสักนิด มันแพงไปสักนิดสำหรับการที่จะเล่นอะไรแบบเนี้ย มันก้ำกึ่งระหว่างจะเก่งก็ไม่เก่ง จะไม่เก่งก็ไม่เก่งอะไรประมาณ แต่ว่ามี Early Cross นะครับ มี Early Cross ด้วยสำหรับ skill ติดตัวของ RB ตัวนี้คีรันทิเปรียมาดูตัวต่อไปเฮกเตอร์เบยรินผมจะละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ ผมคิดว่าไม่ควรเล่นนะฮะ มันเป็น high low นะสำหรับ Work Rate เบยรินตัวที่เพิ่งมา Rules Breaker เนี่ย แต่เสื้อสวยนะ อ่ะคลายวอลเกอร์นะครับคลายวอลเกอร์มาอยู่ tier B ใน Manager ก็เล่นได้นะครับ ส่วนใน Head to Head อ่ะ ผมว่าเล่นดีเลยแหละ ราคาก็ถูกด้วย ใครที่อยากได้ก็ไปจับจองกันได้ balance เป็นตัวที่ balance รูปร่างดีครับ Work Rate High High Work Rate ดีด้วย การวิ่ง 87 95 ถือว่ายอดเยี่ยม เกมรับก็พอใช้ได้ เปิดบอลก็พอใช้ได้ ส่วนใหญ่แล้วจะเล่นเพื่อจะต่อบอลเชื่อมบอลกันซะมากกว่า แล้วก็เล่นเกมรับไปส่วนใหญ่นะครับ อ่ะ มาดูอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวล่างๆแล้วนะ โซน tier ล่างๆแล้วสำหรับ RB เช่นเคยใครที่มีตัวผู้เล่นเพชรในตม หรือว่าเล่นอยู่แล้วมันดี แนะนำเพื่อนๆในช่องแชทได้เหมือนเดิมนะครับ ในช่องคอมเมนต์อาเคซุนาบาสครับ ข้อดีแรกเลยคือราคาถูกแต่จริงๆก็แพงกว่าวอลเกอร์นิดนึงนะ แล้วก็สามารถขยับไปเล่น RM ได้ Work Rate เป็น High Medium Speed ต้น Speed ปลายพอใช้ได้เลย แล้วก็เรื่องที่ดีของเขาเป็นจุดเด่นของเขาคือการเปิดบอลนะครับ มี Early Cross มีเลี้ยงบอลเร็ว เพราะฉะนั้นเรื่องการวิ่งขึ้นไปเปิด หรือการวิ่งขึ้นไปเติมเกม ถือว่ายอดเยี่ยมเลยสำหรับเคซูนาบาตัวนี้นะครับ ใครอยากเล่นอาโนเนี่ยผมแนะนำไปเล่นอาโนตัวทองนะ อาโนตัวทองจะดีกว่าไอตัว CDM แน่ๆนะครับ เพราะมันไม่ตรงตำแหน่ง ใครอยากได้ตัวสาย speed ใน Head to Head อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ สาย speed เลย อันนี้เป็นสาย speed โดยแท้แท้ true นะครับ อ่ะ ไอคุณนัทเนี่ยชอบมากตัวนี้แอดวินคูชาเล่นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้ บังคับดีๆหน่อยละกันแอดวินคูชาตัวนี้ speed ต้นมาเนี่ย speed เริ่มต้นมา 95 94ท่านผู้ชม รูปร่างเขาดีนะ 180 work rate medium medium เกมรับเฉยๆ เกมรุกก็เฉยๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะไปได้เรื่องความเร็วแล้วก็รูปร่างที่เขามีนะครับ เข้าบอลดีเลยสำหรับ head to head นะ manager ไม่แนะนำให้เล่นนะครับไม่แนะนำให้เล่น เดี๋ยวผมดูอีกสัก 2 ตัว จากที่เคยเจอนะ อีกสักตัว 2 ตัวเพชรในตอมตัวเงินเนี่ยเขาไปใช้ตัวอะไรกัน เขาไปใช้ตัวอะไรกัน ผมไม่ค่อยเห็นเลย จริงๆผมนั่งดูอยู่สักพักแล้วไอตัวเพชรในตมเนี่ย นอกสายตาเกินไปอ่ะอีกตัวนึงนี่แหละ เจอแล้ว ตัวนี้คนใช้เยอะแล้วก็เล่นได้โอเคเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาจะไปใช้ตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวเวอร์ชันหนึ่งแต่ผมขอเอาการ์ดนี้มานะ นี่ น้องบา บ้า บ้า นี่ ตัวนี้ก็เล่นดีครับสำหรับหลายๆคนที่งบน้อย งบน้อยเบี้ยน้อย speed มาที่ 89 92 เริ่มต้นนะครับ ค่าพลัง overall อ่ะ เผลอๆจะดีกับแอดวินคูชาด้วย แต่ว่ารูปร่างเขาก็พอๆกันนะ 183 76 work rate high high ดีตรงนี้ เลี้ยงบอลพอประมาณ จ่ายบอลพอประมาณ เปิดบอลพอประมาณ ความแข็งแกร่งก็พอประมาณเริ่มมาที่ 70-80 นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับแบ็คขวา RB เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีสิ่งไหนเพิ่มเติม สิ่งไหนไม่เห็นด้วย สิ่งไหนเห็นด้วย หรืออยากจะแนะนำตัวผู้เล่นอื่นๆ ว่าตัวนี้อัพเม็ดนี้อัพเลเวลนี้ดีเลยครับพี่พิมพ์คอมเมนต์เพื่อเป็นชุมชนนะคนที่แบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็มาเล่นเกมฟุตบอลอย่าง FC Mobile ให้สนุกสนานดีกว่าที่จะมองแต่เรื่องของชัยชนะกันละกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย สวัสดีครับ